ด้านนี้ด้วยลูกด้านนี้ด้วยมามาตรงนี้มาตรงนี้มาเต้นตรงนี้เออคนจะได้เห็นอ่ะเต้น หนุ่มฟออันหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยด้านนี้ลูกด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้ เออเออเออเต้นเต้น ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห หนูไม่เก่งอะนะแต่หนูเก่งเต้นหนูรู้ตัวไหมครับ โอ้โหเอามามารางวัลดีกว่านะแต้วเนาะ เออ เออนี่เห็นไหม หนูอยากหนูเอาตุ๊กตาหมีด้วยเหรอลูกว้ายกระเทยเปล่า เล่นตุ๊กตาหมีเหรอ เอาเปล่า ว้าย เล่นด้วยเหรอ เล่นขายของป่ะ
ไม่ขาย
หนูใช่เปล่า ใช่ไหม ใช่ไหม อ่าเออมันรู้ตัวอยู่โอเค หลอกถามเด็กพี่สาสานี่ก็มาหัวเราะผมอยู่เนี่ย